การออกเสียงภาษาจีนจะเป็นเรื่องง่ายขึ้นนะคะ ยกตัวอย่างเรามีตัวอักษรที่มันเป็นขยุบขยับขยุบขยับนะคะเป็นภาษาอังกฤษนี่แหละ เขียนคำว่าอูโอวฉางอินวอ เนี่ยถ้าสมมุติว่าเราออกเสียงไม่ได้มาเขียนอย่างนี้วอ วออะไร เชียงเชียง นะคะวอเฉียง ถ้าเรายังออกเสียงไม่ได้ เราจะอ่านสองคำนี้ยังไง เวลาเขาเขียนคำว่าวอเฉียง เขาเขียนนี้มีตัวซินข้างล่างอ่ะ เราก็เอาจิ๊กจูอินมาช่วย จิ๊กจูอินเราจะประกอบไปด้วยนะคะ1แฟ้ม มีอยู่4แผ่นนะคะ แผ่นที่1เป็นแผ่นพยัญชนะ หน้าตาแบบนี้เลย พยัญชนะทั้งหมดนะ ทุกอย่างเรียนแบบคัดจีนคาปุ้ยนะคะ อย่าไปเรียนแบบที่อื่นนะคะ ที่อื่นก็คือแบงค์ไว้ก่อนใครมีความรู้ด้านอื่นนะคะ อันนี้จะเป็นเทคนิคล้วน แผ่นที่2จะเป็นแผ่นสระเดี่ยว หน้าตาแบบนี้ นะเป็นสระเดี่ยวทั้งหมด12ตัว R O E I E L O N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  นะคะต่อมาแผ่นที่3เป็นแผ่นเซิงเตี้ยว วรรณยุกต์นะคะเอาไว้ผันอินหยางสั่งชุยนะคะการออกเสียงแบบคัดจีนคาปุ้ยนะคะเดี๋ยวเราจะไปสอนวิธีการออกเสียงแบบคัดจีนคาปุ้ยแผ่นที่4เป็นสระพิเศษ e u v แล้วก็ในส่วนของสระผสมเอา e u v ผสม สระเดี่ยว12ตัวออกเสียงภาษาจีนนะคะที่เป็นสระผสมนะคะไวๆ ได้ถึง 20-22 เสียงนะคะ e ออกเสียงเป็นออ่างยอยักษ์ นะ u ออกเสียงเป็น วอแหวนนะคะ v ออกเสียงเป็นออ่างวอแหวนอ่ะเท่านี้เอาง่ายๆอ่ะเรามาดูคำว่า วอนะคะตัวนี้ถ้ายังออกเสียงไม่ได้เรามาดูตัววอนะคะเราก็เอาตัว u มาก่อนนะคะ u คืออะไรคือสระพิเศษใส่ตัว u นะคะดึงสระพิเศษมา ใส่ตัวอมาค่ะ r o e e นะคะ u o มันก็ออกเสียงของมันได้นี่ค่ะ เดี๋ยวให้เห็นชัดๆทับดูก่อน เพราะมันเป็นสระผสมอยู่แล้วออกเสียงไวๆวอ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 นะคะออกเสียงเป็นวอใช่ไหมคะแล้วเขาใส่สั่งอินเข้ามานะคะสั่งอินนะคะโกทองคัดจินครับปุ้ยอินหยางสั่งชุยในเซิงเตี้ยวจะบอกไว้นะคะเซิงเตี้ยวเราสรุปให้ละอินหยางสั่งชุย สามัญจัตวาเอกโทอินหยางสั่งชุยนะคะเพราะฉะนั้นอินก็คือเสียงสามัญ หยางเสียงจัตวาสั่งเสียงไม้เอกชุยเสียงโท อ่ะเราก็อูโอ ออกเสียงเป็นอะไรอูโอ ออกเสียงเป็นวอนะคะเขาใส่สั่งอินด้วย เรารู้ละวอใส่สางอินเข้าไป ถ้าเป็นสัทอักษรไทยแล้วออกเสียงแบบอักษรกลางนะคะ วอวอตัวนี้จะออกเสียงเป็นวอนะคะออกเสียงแบบคัดจีนเครือปุ้ยคือแบบนี้เลยนะคะต่อมายกตัวอย่างคำว่าเฉียง ซีเอียงนะคะซีตัวไหนเอ่ย ซีเป็นตัวพยัญชนะ G T C C คือตัวนี้ นะคะเซียงเอียงเป็นสระผสมเพราะฉะนั้นเราจะรู้ว่าแผ่นที่4คือแผ่นสระผสมไปหาตัว e นะคะ e อัง e e e i e a e อังอยู่ตรงนี้ เอามาทับตัว c ออกเสียงได้ไหม เสียง ออกเสียงเป็นเสียงนะคะตัวนี้จะออกได้สองเสียงเป็นซังหรือเสียงแต่ในนี้จะออกเป็นเสียงนะคะเพราะฉะนั้น เขาใส่สางอินด้วยใช่ไหม ใส่สางอินใส่ไม้เอกเข้าไปเสียงเสียงออกเสียงเป็นเสียงวอเสียงนะคะแต่อย่าลืมนะคะตรงนี้จะอยู่ในคอร์สการเชื่อมเสียง เสียงอินหยางสั่งชุยเขานับแบบนี้1 2 3 4ถ้าเราเจอเสียง3 2ตัวซ้อนกันให้ออกเสียงเป็น2 3ตัวนี้เป็นหยางทันทีนะคะหยางสั่งวอเฉียงนะคะโอเคตามนี้สนใจนะคะในส่วนของตัวจิ๊กจูอินช่วยในการออกเสียงเหมาะกับใครเหมาะสำหรับคุณแม่ที่ช่วยเด็กสะกดนะคะฝึกภาษาจีนไปกับลูกๆแล้วก็ที่สำคัญเด็กๆที่ฝึกการออกเสียงใหม่ๆตัวนี้ได้ทั้งจู้อินพินอินแล้วก็สัทอักษรไทยนะคะ1เซตนะคะมีอยู่4แผ่นแผ่นที่เราจะจำหน่ายจริงๆนะคะมันจะเคลือบนะคะเคลือบใสสวยงามแล้วก็สามารถทาบจากแผ่นพยัญชนะได้วิธีการใช้ก็อย่างที่เห็นแผ่นเบสก็คือแผ่นนี้นะคะแล้วก็เอาแผ่นตัวสระ ผสมมาทาบสระพิเศษมาทาบสระเดี่ยวมาทาบแล้วก็แผ่นสังเตี้ยวมาทาบเราลืมยกตัวอย่างแผ่นสังเตี้ยว อ่ะเตอไอ ยกตัวอย่างคำว่าเตอไอ เตอไอเตอเอยนะคะเตอเอยเต เตอเอยเตหยางอินเตยเห็นไหม เตอเอยเตสั่งอินเต เขียนมาให้เลย เตอเอเตชุยอินเต นะคะสนใจทักมาได้นะคะ ตัวนี้จะขายคู่กับคอร์สนะคะปกติก็คือคอร์สชื่อว่า เป็นเซตสัทอักษร7คอร์สมีจู้อินพินอินสะกดจู้อินแล้วก็สะกดจู้อิน3คอร์สนะคะแล้วก็สะกดพินอินแล้วก็ผันเสียงนะคะ17500แต่ถ้าใครจะ เลือกเฉพาะตัว จิ๊กจู้อินนะคะแฟ้มนี้นะคะได้เหมือนกันแฟ้มหนึ่งมี4แผ่นนะคะ เอาไปสะกดนะคะแต่ว่าถ้าเราเรียนกับคอร์สมันจะมีประสิทธิภาพก็คือตรงนั้นเราจะสอนหมดเลยนะคะแต่เราจะเอาแฟ้มนี้ไปฝึกเองดูจากคลิปตรงนี้ก็ได้นะคะถ้าเริ่มจับหลักการได้แล้ว ก็จะอยู่ที่ ลิงก์ อยู่ที่ตะกร้านะคะสีส้มดูได้เลยนะคะหรือทักไปที่ @456mbxu คัดจีนเครือปุ้ยนะคะครูปุ้มปุ้ยน่าจะยากมลศรีบัวอินอูชูฟงเป็นคนคิดค้นนะคะจิ๊กจู้อินขึ้นมานะคะ ในส่วนของตัวนี้นะคะ เป็นสิทธิบัตรของคัดจีนเครือปุ้ย @456mbxu คัดจีนเครือปุ้ย